ไปดีป้าลุงหรือว่าลูกวะ
สบายดีพี่น้อง
ลงมาขุดเด้อ ลงมาขุดจิโร่แล้วป้าลุงเอ้ยลูกกระปู
กระปู <laughs> สบายดีป้าลุงสบายดีพี่น้องสบายดี เอฟ ซี ทุกท่านเด้อจ้าส่องสุปราณีหมอลำฝั่งลาวจ้า
ขุดพี่น้อง ขุดกระปูขายพี่น้องเอ้ยนี่
สิพาพี่น้องมาขุดกระปูนาพี่น้องมื้อนี้
โลละเศร้าสามสิบ
โลละสามสิบบาทขุดกระปูนาที่สปปลาวจ้า แล้วก็มีคนหับซื้อโลละสามสิบบาท ตอนคุณแม่ไปขุดมื้อนั่นจำได้ว่าพี่น้องโลละสามบาท วันนั้นโลสามบาท
วันนี้เขาขุดไปให้พี่น้องเขาเจ้ากินดอกเขาเจ้าสั่ง
เออเมื่อนี้แหละเขาเจ้าหับซื้อโลสามสิบคุณแม่ก็ออกมาอีกพี่น้องเอ้ยตะวันเจ้าเห็ดยังนะลูกสบายดีปะลุงแหละคุณพ่อ
เว้าเอานี่ เว้าเอานี่แหละเฮาก็ได้เมื่อย
เด้ อืมคำบริสามสิบพ่อกับ
กันบ่ได้สามสิบก็บ่ขายว่ะ ลงตลาด
เมียงพร้อมจ้ะละหอย หอยเน่าหรือหอยบ่เน่า ได้หน่วยเดียวนะหอยเน่ามื้อนี้เพิ่นเอามาให้หมู่นะ
ขาย เก้าบาทกะ
<laughs> อุ้ยพ่อนะได้หน่วยเดียวก็เน่าซ้ำ
ขายตลาดกะสิบพัน
สิพาพี่น้องไปเบิ่ง
ตรง
มันสิเป็นโตแบบนี้เลยพี่น้องกับปูนาแซ่บแซ่บก็เจ้าหับซื้อตำบักหุ่งพี่น้อง ตำปูปลาร้า ปูปลาร้าจ้า
บอกไหม
ใช้พออันเสียมดวงนั่นนะ
ดีบ้าไหม
แม่ก็คุดใช้กับปูคุดมาคุดอยู่มองตั้งกล้องนี่ หูกับปูก็ได้
นะถือโอ้ยลม
ได้บ่แม่ อ้าย ได้หลายเติบเลยได้พี่น้องคุดมาสักพักหนึ่งนั่นแหละ
เออสิบบาทกันดิ
นี่ว่าสิให้ปลาลุงเบิ่ง
โอ้เก่ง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  ว้า
เพื่อเฮ็ดโน่นนั่นนี่นั่นอ๋อ แม่ใหญ่แก้วคุดได้หลายเติบเลยพี่น้อง ดิ
เดี๋ยวเด้อ
ไปเห็นบ่เนาะ หลายเติบ ได้อยู่ประมาณซาวโตเลยแหละอืมแต่งแต่งรวมซ้ำบ่ได้กดกันซ้ำ มันคือบ่เนาะผู้สิมาขุดกระปูขายนี่พี่น้อง ตะวันขี่ข้อพ่อใหญ่ขึ้นแหละ ขึ้นนอนนะบ่เพิ่นอยากกินนมนอ อยากกินนมนอใส่ใส่แล้ว อยากกินนมนอพี่น้องจ้าอาตะวันอยากกินนมนอ
นั่งเพื่อถึงทำหน้าทำ
น้ำห้ำละลาย
น้ำมึงแล้วหาทำได้บ่จักโล
ต้องใส่เสื้อปิดไว้ มากลนกับปูสอยมีไง
โลสองโลก็เอา ซื้อขนมร้าน
ไอ้บางเราแปลงหันนั่นแล้ว ตอนแรกบุญเราที่พาไปนะ
หาเอาเถอะเนาะ หน้าเฮาหนูบ่มีกบ
ฮะ
ทำกันแล้วก็ลงตลาดสามสิบ
เออ
สองหนึ่ง มุดโลหนึ่งก็สองโลสองถุง เก้าพันที่เก่า
สามสิบบาทกับเก้าพัน
ไป อ้างตลาดที่ใส่เขาก่อน หนากัน
หัวบังหอยนี่แม่ ได้แต่คุยเอาเห็นกินเนี่ยแม่ เอาเลย
ที่มันสั่งสิบโลมันมันแพงมันหาโล
โลเก้าบาทจะสั่งซื้อเอาแล้วเนาะ มันจะได้อยู่พ่อแม่คู่ขั้นหน้าแบบนี้ หัวโป่งๆไว้ เฮ้ย เลิกแม่ เอา ขุด บ่ได้จักโตดอกพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ ขุดบ่ถึง หูได้ก็เลิกหูได้ก็เลิก แล้วเราจะไปขุดหูไหนอ่ะ เตรียมกา ใหญ่ก็ใหญ่แท้ๆอู้ แม่ระวังหัวเจ้าเด้อ เชิงนะแม่เชิงนะ ไอ้ตัวใหญ่ๆ เนอะ งาม พอดีกินพี่น้องโตกับปูนานะ
เขาใหญ่เอาน้ำลงก่อนน้ำมันนี่ล่ะเนาะ
คิดฮอดเสาไผ่เด้เนาะ
น่าเลย พดอัตนาให้เนี่ยมันตื้นอยู่ น้ำบ่เทิงมันนี่นะ
ฮะ ตัวไหน
เทิงให้นี่แล้วได้น้อยเดียว น้ำพุ่นก็บ่มีหัวหน้า
มันบอกเอาลงหลายๆ
อืม เอาลงแม่กลัว
น้ำลงอยู่สบตัวนี้นะ
เออน้ำซึมลงมาแล้ว
มันซึมซื่อๆถ้าลงอีดีนะสิทันขุดได้
ใส่ไปเลยมันนี่ เลยเอาไป เอาไปแล้วแม่เอ้ย
ตัวนี้ได้เป็นกินบ่นี่ ไม่เป็นขายเลยพี่น้อง <laughs> หมุนตัวน้อยนะแซ่บ
ฉันก็เลย
กองขี้กันกันเลย ตัวน้อย ตั้งกล้องไว้พี่น้องไว้บ่มีตากล้อง ไม่มีมือกล้องจับนะคะ
โอ้ย
โอ้ยเคยที่ได้โลหนึ่งได้แม่ ยังไม่ได้เครื่องโลเลยอันนั้นนะ น่าก็ได้เครื่องโลกันพี่น้อง สองโลนี่แหละ สามสิบบาทน่ะ บัตรชื่อของน่ะนะขนมเจ้าบาทเจ้าหาบาท เขาหั่นชื่อแนวอันกิน เทื่อละเป็นร้อย หาและหาถูกหายะ
ของขาย อย่างมากขึ้น
เขาปลูกทุดินแล้วแล้วเราก็มาขุดกระปูขายพี่น้อง ใช้ได้แม่ขุดนะ ใหญ่หูบักใหญ่ๆหนึ่ง นี่แม่มาคุดดิ เอ๊ะ อืม
ใช้อื่น
<laughs> คำแม่คำ ผ่อนคำ ขุดกระปูหัวนาขายนะแล้วลูกจะรวย ว้าย นั่นเถิง ไปแม่ยังรีบรีบลงอยู่ โพดโพงโม่บักแตง เลิกตายแหะ พบหรือบ่ได้พ่อโตบ้า อืม มันสิบไว้นะมันเลิกนี่แหละพี่น้องเอ้ย โอ้ ทั้งหมองงัวผู้ลายน่ะ งูบักใหญ่บักใหญ่ แต่มีกบนะ เลาะขึ้นซ้ายเถอะ นี่แม่สุดแขนแล้วยังบ่ทองอยู่ มาโพดแท้ เกินไปเสียหมักยาวๆหนึ่ง เสียมสันนะพุดกับปูบ่ถึง อ้าวหูย เบิ่งลำเสียมพี่น้อง อาดแม่ บ่ทงแน่ๆตัวนี้ พี่น้อง มีกบบ่ จึงลึก แม่บ่ถึง จกบ่ถึงซ้ำ ก้นขี้เงื้องก็ยังบ่ถึงอยู่โอ๊ย บ่ได้บ่ได้บ่ได้ สรุปแล้วบ่ถึงซ้ำพี่น้องเอ้ย เลิกโพดเลิกโพ สิได้ข้านไปน้ำไผ่หน้านี่แหละพี่น้อง เมื่อย พี่น้องจ๋า คุดบ่ถึง
ใกล้กันกันเนาะ คะแนนว่าเฮ็ดก็คักนะอันนี้ขึ้นอันนี้นั่นนี่น่ะ
ก็ตื่นก็ตื่น
สิทางดีๆเฮ็ดดีๆก็บ่เฮ็ด หมู่บ่ให้เอาลงมาตัวสิเฮ็ดอะไร
โอ้เลย
เขาหมู่หุ่น
ตีนมันหายบ่เลยแม่เอ้ย เอามาแม่ ไปจับตีนมันจะแต่รุดออก
มันตายน่ะ
อืม ตีนหาย ขุดกับปูแล้วตอนแรกอย่างสิไปหาสั่งเสาพี่น้อง สั่งเสามาเฮ็ดห้องน้ำ ขุดกับปูก่อน บ่เอาไอ้เทพไทยไปลงเรือ สั่งบาทนี่ คือลอยไปแบบนี้มีกบปะ บ่มีหูกบดอกหูกบมันสิ ลงโลกเนาะยาย แต่แปร
ตั้นไว้นั่นนี่ก็จะจับ มีก็ดินไว้
เฮาละอุกโลดคู่มันใหญ่นะนี่นะ ต้องสิเลิก โอ้บางทีนี่แค่นี้ตื่น เบ้ยบ่เลิกยังส่องหูโป่งๆอยู่ ยังเป็นหูโป่งๆลงไปอยู่แม่ แต่เบิ่งในต้นนั้นนะเฮาบ่ได้ได้เลย จกบ่ถึง ปันเสาหน้าให้เขาแม่นหูกระปูอยู่บ่อันนี้ฮะ โอ้โห ไอ้ต้นน้อยๆ
ใหญ่ตัวน้อย
วู้ หูห้าวยังสองโตแม่ มันเป็นอะไรของมัน
นี่เลย มีตัวน้อยตัวใหญ่
ตัวน้อยก็สอง นี่ดิ
โอ้
เอ้าคือว่าสอง
ที่อย่างตำหู
แสดงว่าแม่มันตาย นี่เด้ เหลือแต่ลูกมัน แม่มันตายทีเด้ ผู้ที่เมียงตำบักหุ่ง ใช่ไรพี่น้องป่องไป โตกระปูพี่น้อง พอดีที่แบบว่าเขาทำคลิปมันดีพี่น้อง
โอ้สถิต
ป้าเอาใส่ ถอกใส่จานตำบักหุ่งกันได้แม่ พอดีถอกใส่จานตำบักหุ่ง
ขวะขวะ
เออ
งานกับพี่น้องเอ้ย
ใช่แม่ของเจ้านะแม่เป็นเงินเป็นคำ ของหนูนะมีแต่กินกับกิน
อ้า อ้า
สิได้ แม่ของลูกอะไรนะ เอาสิได้ปลาลุงคือเห็นเห็นบอกตาเขา
ปลาลุงกับเฮ็ดซะนั่น มัว งาม
งามนั่นแม่ของเจ้านะของเฮารถน้อยๆนะ
สวยจังเลยปลาลุง ตัวแม่
อุ้ยหูห้าวยังนะ ขึ้นมาตัวน้อยตัวย่อยตายเถอะ
อีกอ่ะ ไปทางนู้น
นั่งเคียงเกี่ยวอีหละอีเรือคือเพิ่นได้หลายนี่ได้ เกี่ยงเบิด
ปวดพี่น้องเอ้ยเขาว่าพุทธปูให้แน่เขาว่า
อืม
โลเท่าไรโลเก้าบาทโอ้ย
ปวดเอานี่สิ
เก้าบาทก็ได้สิมีแห้งโคตรว่ะ
อืม
ก็ได้สามสิบเป็นสิคุด สามสิบกับสามสิบเขาว่ะ
เขาว่า
เลยคุดให้เขานี่ที่ได้จะบอกโลหนึ่ง เขาจะได้หาโล คุดจะได้ปะลุงเออ แห้งกับเบิดกับเมื่อยคุดอีกดินกับเมื่อย
กระปูน่ะบ่อึดแห้งคนนี่แหละมันเมื่อย เฮ็ดเวียกบ่ได้ยากได้เช้าตั้งแต่เกี่ยวข้าวพู้น
นอนกลางคืนน่ะคือตายแล้วเมื่อยเจ็บไปเบิดกระต้นกระโต
อืม ใช่ตัวใหญ่บ่ยาย
ซักยากับบริษัทจักโตจักเข็ม
ต้องรุ่นแบบสีทองทองมันจังสินัก พี่น้องเอ้ย รุ่นสีทอง เดี๋ยวให้มัน มาลุ้นกันโหนี่ได้ไหมอ่ะ รุ่นสีทองอ่ะ
บ้านหลังนี้คือบ่จ้างเนาะสิไปใส่
เฮ้ย ไปเบิ่งดู ขุดมาตั้งนานน่ะ เวลาอยู่เลย หลายเติบไปพี่นะ หลายเติบหลายเติบไปหลายเติบ นี่น้ำเหนีก็มี พูดอยู่แถวหน้าเฮานี่แหละ กองก้นย้ายกองก้น กองก้น ได้บ่กบมีบ่บ่มีกบ
บ่มีนะครบฮะ
<laughs>
มันคงสิได้บอสครบก็แล้วก็บ่ได้ใส่เบ็ดใส่กะ
เบ็ดก็บ่ได้ใส่กบก็บ่มี เอ้า
ส่งกันย
<laughs> ยายเฮ็ดหยังน่ะ
ส่งงานจ้า
โอ้ย โชว์ก้นโชว์ดากให้หมู่เบิ่งละบาดนี้เอ๊ะแล้วมันได้น้อยไปซื้ออยู่สิได้จังอ่อนแท้เออนี่แหละอ้าวเออให้กระเต็กบ่หืมปานนั้นเขาได้บอกเขามันจะตันแม่เอ้ยกระปูหนูน่ะมีแต่ต้นน้อยๆอ่ะแม่ยับมาเนี่ยเก็บให้เนี่ยไปกลางนี่อีกสามหูโอ้ยหูมันก็เป็นหูน้อยหูใหญ่อยู่ได้ลงไปแล้วมันแยกกันนี่ดิ
ใหญ่เท่านั้นออกเขาใหญ่
ตัวนี้ใหญ่อยู่ดิ
ใหญ่ก็สินะ
นี่ตัวนี้ใหญ่อยู่พี่น้องเป็นตาแซ่บตาแซ่บกับปูหั่นนะ
พอดีเขาอยากซื้ออันกระปูก็ได้
สั่งแล้วเขาก็สิสั่งอีกเลยเอาเขาเอาไปกิน กินเห็ดอันตำบักหุ่งเขามักมักเขาหากลเอาตัวหน่อยมาหน่อยอีกแล้วตัวนี้ก็ได้เอ้ยบ่งคือก็ลง กินสะบอกกินกับปูก็เป็นสะบอก หืม พวกโลด กลับเมื่อหาเพราะว่าละม่อมไปอยู่ นั่นได้ยังวะ อันนี้กินมัน นี่นะ ไปซื้อเสือใส่พอด ขึ้นมาแล้วพี่น้องบาทนี่ป้าแม่ใหญ่เรามานพี่น้องแม่ใหญ่ได้กบอ้า เบิ้งเบิ้งไอ้ป้าเบิ้งสาวสุปรีน่ะขึ้นมาก่อนแม่ใหญ่เราพูดน้ำลัง โอ้ยเบิ้งนี่นะเนี่ยนะไก่นะอยากกินนะเดี๋ยวนี้อะอะเอาไปเอาไป ป้าได้กบสองโตพี่น้องมันมันมันได้กบสองโตฮะ ตาเริ่มมองมอง กระปูผู้ดีเครื่องกระทังน้อยบาทนี่ ได้อีบ่อันนี้นะสองโลนะแม่ ได้แล้วสองโลนี่แม่ เก่งอลีตะวัน อ้ายไม่ใหญ่แล้วได้เครื่องกระทังน้อย ตะวันคือบ่นอนบ่ลูก
นอนมา มาจะนอน
เจ้าเก็บหอยนำบ่แม่ โอเคพี่น้องเดี๋ยวสาวที่นี่ก็สิลงคลิปให้พี่น้องเบิ่งซะก่อนเด้อ สำหรับคลิปนี้พาพี่น้องไปขุดกระปูก้นกระปูอยู่ทงนาเฮาพี่น้อง ก็ได้ปักหลายหนึ่งเครื่องคู่ เครื่องคู่พี่น้องตัวบักใหญ่บักใหญ่เนี่ยจำเนี่ยเอามันเอาในแม่มันสิหนีปากเจ้าเอาในแม่ไก่ก็ดิอ่ะอ่ะ
ไก่เอาไปเถอะ
อ่ะเอาเอาบ่กล้างับแน่ โอเคพี่น้องเจอกันคลิปหน้า
นั่นแหละ
เจอกันคลิปหน้าจ้าฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เป็นกำลังแรงใจค่ะพี่น้อง ลบไปก่อน <laughs> บ๊ายบาย บ๊ายบายตะวัน